ยินดีต้อนรับสู่ Lucky Number เลขนำโชค รีวิวเลขฮิต เลขเด็ด เลขดัง เพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คนชี้โชค งวดวันที่ 30 ธันวาคม ให้เลขเด่นบน 4 7 ชุด 2 ตัว 04 34 84 ชุด 3 ตัว 104 984 ล่างให้เด่น 3 กับ 6 ชุด 2 ตัวล่าง 31 61 39 69 ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม เลขเด่นบน 93 เข้า 2 ตัวบน เลขเด่นล่าง 4 เข้าหลักหน่วยล่าง เจ้าพ่อปากแดงงวดวันที่ 30 ธันวาคม ให้เลขเด่น 6 3 9 ชุด 3 ตัว 931 683 094 เลขชุด 2 ตัว 3003 3443 3883 9119 9449 9889 ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม เลขเด่น 4 เข้าหลักหน่วยล่าง อาจารย์หนู งวดวันที่ 30 ธันวาคม ให้เลขเด่นบน 4 5 เลขชุด 3 ตัว 640 142 846 547 349 950 152 356 857 เลขชุด 2 ตัวบน 40 2 4 6 4 7 4 9 5 0 5 2 5 6 5 7 ล่างให้เด่น 3 กับ 7 เลขชุด 2 ตัวล่าง 3 2 3 5 3 7 3 9 3 0 7 2 7 5 7 7 7 9 ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม เลขชุด 2 ตัวบน 39 เข้าเป็นตัวกลับของ 93 เลขชุด 2 ตัวล่าง 41 เข้าเป็นตัวกลับของ 14
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์